iron-X คือหุ่นยนต์ Mobile Robot กับล้อ mecanum wheel ที่ถูกออกแบบมาเพื่อศึกษาระบบปฏิบัติการ ROS ใน Mobile Robot ฝีมือคนไทย เหมาะกับคนที่ต้องการศึกษาระบบปฏิบัติการ ROS กับ Mobile Robot ครับ เพราะว่าเราเห็นว่าในปัจจุบันนี้มีแต่หุ่นยนต์ที่มาจากทางต่างประเทศ แต่มีน้อยมากที่จะมาจากคนไทย เราจึงอยากจะผลิตหุ่นยนต์ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อให้คนไทยได้ศึกษาหุ่นยนต์จากฝีมือคนไทย และสามารถเข้าใจในระบบปฏิบัติการหุ่นยนต์ในระดับโลกได้ครับ ผลิตภัณฑ์นี้ถูกผลิตด้วยฝีมือคนไทยจากวิศวกรไทย 100% ครับ เราออกแบบตั้งแต่ตัวโครงสร้าง ตัวล้อ ตัวระบบปฏิบัติการ ซอฟต์แวร์ต่างๆ เราเป็นคนเขียนเองทั้งหมดครับ
โอเคนะครับในส่วนของฟีเจอร์นะครับผมก็จะเริ่มที่ตัว 2D ก่อนนะครับผมตัวกล้อง 2D Camera นะครับสามารถ ตรวจจับ ใบหน้าตรวจจับสีตรวจจับ marker นะครับผม Aluco marker เพื่อที่จะทำการวิ่งตาม mark หรือสีหรือใบหน้านะครับผม ก็ส่วนสิ่งที่เพิ่มมาใน 3D นะครับผมก็คือการ วัดระยะของตัวสิ่งที่ต้องการตรวจจับนะครับผมแล้วก็ในการทำ map 3D นะครับผม
แอปพลิเคชันที่ชอบที่สุดในตัว iron-X นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นการทำ SLAM แล้วก็ทำ Navigation เพราะว่า ตอนที่หุ่นเนี่ยมันเก็บ map แล้วก็เอา map ไปใช้จริงๆเนี่ยเหมือนกับว่าหุ่นมันได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง จากนั้นมันก็ใช้ความรู้ที่มันได้เรียนรู้เนี่ยไปทำประโยชน์นะครับ
จุดเด่นอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือตัวหุ่นยนต์เราครับเลือกใช้เป็นล้อ mecanum จึงทำให้ตัวหุ่นยนต์เรานะครับสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระไม่ว่าจะเป็นเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเคลื่อนที่ไปทางซ้ายทางขวาคือหมุน สามารถเคลื่อนที่ได้รอบทิศทางเลยครับประกอบกับตัวบอร์ด controller นะครับที่เราใช้เป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ที่เป็น 32 บิตนะครับทำให้ตัวหุ่นยนต์เรามีประสิทธิภาพนะครับ และยังมีเซ็นเซอร์ตัวอย่างเช่น accelerometer หรือว่า gyroscope นะครับเพื่อทำให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ได้อย่างแม่นยำครับ
และ iron-X ของเรานะคะมีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะคะ รุ่นแรกเลยก็คือรุ่น Basic นะคะ อันเนี้ยจะราคาอยู่ที่ 25,500 บาทนะคะ และรุ่นที่ 2 ก็คือมาพร้อมกับกล้อง 2D Camera นะคะ ราคาตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 28,000 บาท และรุ่นสุดท้ายนะคะ มาพร้อมกับกล้อง 3D นะคะ ซึ่งกล้อง 3D ตัวนี้เนี่ยมันพิเศษตรงที่ว่าทางเราเป็นผู้ออกแบบเองแล้วก็ผลิตเองด้วยนะคะ ราคาตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ตัวละ 41,000 บาทค่ะ สิ่งที่จะได้ไปเมื่อซื้อผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ก็คือ 1 เลยอะแดปเตอร์ 2 ก็คือจอยสติ๊กนะคะ แล้วก็อันที่ 3 เนี่ยก็คือตัวหุ่น และอันที่ 4 ก็คือคู่มือการใช้งานเบื้องต้นนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ source code นะคะ ซึ่งจะอยู่ในหุ่นยนต์นั่นเอง ก็สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจเนี่ยก็สามารถสอบถามข้อมูลเข้ามานะคะ หรือว่าจะ สั่งซื้อเข้ามาได้ผ่านทางช่องทางต่อไปนี้เลยค่ะ นี่เลย อย่าลืมสั่งซื้อเข้ามากันเยอะๆนะคะ